แบบแรกกันเลยนะคะ ก็คืออันนี้ตู้ใบนี้นะคะก็คือจะมี หลอดไฟนะคะอยู่ใต้ชั้นนะคะ คือจะมีชั้นวางให้ทั้งหมด สาม ชั้นตามนี้เลยแล้วเราก็จะมีกระจกให้นะคะ ส่วนฐานด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นฐานสแตนเลสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตู้โชว์เค้กทรงเหลี่ยมนะคะ ไซส์กลางก็คือหน้ากว้าง แปดสิบ เซนกับหน้ากว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ ลึกด้านข้าง เจ็ดสิบ แล้วก็ความสูง หนึ่ง เมตร สี่สิบ เซนนะคะ มีชั้นวางทั้งหมด สาม ชั้น แล้วก็แช่ได้ทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ รวมที่ฐานด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูตู้แต่ละใบและตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะสรุปเป็นราคาขนาดคุณสมบัติของตู้นะคะ พร้อมกับไอเดียการจัดวางตู้โชว์เค้กทรงเหลี่ยมนะคะ ว่าเข้ากับเคาน์เตอร์แบบไหนเวลาไปอยู่ในร้านเบเกอรี่ร้านเค้กหรือว่าร้านกาแฟนะคะ จะมี ลักษณะแบบไหนนะคะ ให้ลูกค้าได้จินตนาการตามไปได้ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยนะคะ ก็คืออันนี้ตู้ใบนี้นะคะก็คือจะมี หลอดไฟนะคะอยู่ใต้ชั้นนะคะ คือจะมีชั้นวางให้ทั้งหมด สาม ชั้นตามนี้เลย แล้วเราก็จะมีกระจกให้นะคะ ส่วนฐานด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นฐานสแตนเลส ฐานสแตนเลสเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาประมาณ ห้าสิบหก เซนนะคะ แล้วก็ด้านหลังของตัว แปดสิบ เซนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบานพับค่ะ บานพับแบบเปิดปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ เราจะเป็นที่สำหรับวางคอมเพรสเซอร์ แล้วก็จะมีตัวโชว์อุณหภูมิดิจิตอล มีไฟสีเขียวเปิดไฟ ไฟสีแดงเปิดเครื่อง แล้วก็มีตัวกระชากไฟกันไฟตกในตัวนะคะ ส่วนตัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยม หนึ่ง เมตรนะคะ จะเป็นประตูบานสไลด์ค่ะ เนื่องจากว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ ค่ะ แล้วก็ตู้เค้กทั้งสองใบนี้นะคะ จะมีคุณสมบัติก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถวางของโชว์ด้านบนได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะสามารถโชว์เค้กได้รอบด้านเลยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจตู้โชว์เค้กทั้งสองไซส์นี้นะคะ ก็สามารถมาดูสินค้าจริงได้เลยนะคะ หน้าร้านเรามีทั้งหมด ห้า สาขาที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรีซอยวัดพระเงิน กาญจนบุรีร้านเม่งซิงเครื่องเย็นอีก สอง ร้านนะคะ หรือว่าโทรมาสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัว แอด แล้วก็คำว่า Modern Cool พิมพ์เล็ก M O D E R N C O O L หรือทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ และเดี๋ยวเราไปดูราคาขนาดคุณสมบัติของตู้พร้อมกับไอเดียการจัดวางในร้านเบเกอรี่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ